สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปกลุ่มดังซอสกันนะครับ แล้วก็ระบายสีด้วยนะครับ ตัวที่หนึ่งเลยครับ คือดังซอสครับ แล้วเราก็ พอเราวาดเสร็จเราก็จะระบายสีแล้วเรามีบิดแล้วก็ไอตรงหัวแล้วก็มีไอตรงสติกเกอร์ด้วยอะครับ แล้วพอเราระบายสีเสร็จ หลังจากนั้นเราต้องรอก่อนถึงจะให้มันเสร็จก่อน ต่อไปคือดัมบัสเตอร์นะครับ ซึ่งเราก็จะวาดรูปมันคล้าย คือทั้งสี่ตัวนี้มันคือมังกรครับ แต่ตัวนี้มันจะโจมตีไปข้างหน้าครับ ซึ่งดังซอสมันก็จะแพ้หลักให้กับ เสียหลักให้กับดังเดกเกอร์ แต่ตัวนี้คือดัมบัสเตอร์ครับ นี่เลยครับ เราก็จะใส่สีเขียวไปครับ ต่อไปคือดังเดกเกอร์นะครับ ตัวที่ทำให้ดังซอสเขาเสียหลัก นี่ครับ แล้วมันก็มีไอ้ดำๆด้วยครับ นี่ ที่ผมวาด ผมวาดเกินครับ จริงๆแล้วมันมี6แฉกครับ ต่อไปคือแดรนเวฟครับ ซึ่งแดรนเวฟอะครับ เขาจะคล้ายๆแดรนซอสเลยครับ แต่แค่เขา จะ ไม่แบบ ที่มันแบบ เป็นเหลี่ยมๆเขาจะไม่เหลี่ยมๆดังเบฟอะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ตรงรอบๆของกรอบเขาจะเป็นสีขาวครับ คิดว่า คลิปนี้จะจบใช่ไหมครับ ยังครับเราต้องวาดรูปกรอบรูป Beyblade X อีกครับ แล้วเราก็ระบายสีด้วยครับ และหลังจากนั้นมันก็จะจบแล้วครับ